สวัสดีครับผมอาจารย์สุลต่านต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมครับสำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมท่านก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของเดือนมิถุนายนปี 2564 แต่ก็จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีกุมครับ ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดคำพยากรณ์เลยครับ สำหรับลัคนาราศีกุมนั้นโดยมากในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีจรมากุมลัคนาราศีกุมและมีดาวพระศุกร์ตีโกนถึงลัคนาครับ จะส่งผลดีครับถือว่าความก้าวหน้าคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ยังมีในชีวิตยังมีคนนับหน้าถือตาแต่ดาวพระอังคารดาวพระเสาร์เป็นดาวปากพระเคราะห์ยังทำมุมเบียนทำมุมฉากถึงดาวมฤตยูครับจึงส่งผลทำให้ในเดือนนี้ลัคนาราศีกุมวิถีชีวิตก็เหน็ดเหนื่อยเช่นกันบางทีก็มีภาระเข้ามาดำเนินการอะไรก็มักจะมีอุปสรรคระหว่างทางเสมอท่านต้องระวังสุขภาพผ่าตัดอุบัติเหตุเจ็บป่วยเรื่องเหล่านี้ต้องรอบคอบไว้ให้มากบางทีก็มีเรื่องยุ่งยากใจภายในครอบครัวเกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็บางทีก็ไม่ให้คุณเท่าที่ควรเข้าหาผู้ใหญ่ต้องระมัดระวังบางทีก็ขัดแย้งกันได้ครับพอกล่าวถึงมุมนี้ในด้านลบหลายท่านอาจจะรู้สึกน้อยใจแต่ท่านก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าพื้นฐานดวงแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันครับ สำหรับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองของลัคนาราศีกุมนั้นโดยมากดาวมฤตยูพระเสาร์พระเกตทำมุมเบียนดาวการเงินอาจส่งผลทำให้ลัคนาราศีกุมนั้นท่านมักมีภาระรายจ่ายค่อนข้างมากในระยะนี้มักจะหาเงินค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยบางทีก็เจอพวกมาเบียดเบียนทางด้านการเงินก็ขอให้ท่านอดทนเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับแต่ดาวศุภเคราะห์ยังพาดผ่านพบการเงินในทางตนุลักษ์ในดวงชะตาตัวท่านจึงส่งผลทำให้การเงินในดวงนี้แม้ว่าท่านจะมีภาระรายจ่ายสักปานใดก็ตามแต่ผมเชื่อว่าท่านก็ยังไม่ขาดเงินครับท่านยังมีเงินเข้ามา สำหรับวาสนาในเรื่องการงานของลัคนาราศีกุมนั้นดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรได้ตำแหน่งนิจและจรตกภพอลิและไปเล็งดาวเสาร์อีกจึงส่งผลทำให้การงานในเดือนนี้มักมีอุปสรรคระหว่างทางเสมอลัคนาราศีกุมมักจะเจอปัญหายุ่งยากใจเกี่ยวกับเรื่องการงานบางทีมีศัตรูเกิดขึ้นมีคู่แข่งเข้ามาเจองานประเภทต้องวิ่งเต้นบางท่านก็มีปัญหากับบริวารเกิดขึ้นครับก็ขอให้ท่านอดทนไปสักนิดเดี๋ยวก็ผ่านไปครับ ดวงชะตาของตัวท่านเองนะครับแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานบางทีก็ทำให้ท่านเดือดร้อนได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มักไม่ให้คุณเท่าที่ควรเป็นช่วงที่ท่านก็ทำใจไปก่อนครับพอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วดาวศุภเคราะห์ก็จะจรมารายล้อมดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการงานโดยมากในช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะส่งผลทำให้ การงานหรือปัญหาที่ท่านเคยเจออุปสรรคนั้น ก็จะเริ่มคลี่คลายลงในช่วงครึ่งเดือนหลังครับ ท่านอาจจะเหนื่อยก็จริง แต่ท่านก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ครับ แล้วก็วิ่งเต้นอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น รวมถึงบางท่านก็ชนะการแข่งขันได้ครับ โดยมากสำหรับท่านที่ค้าขายหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตนเองนั้น โดยรวมถือว่าสภาพคล่องทางด้านการค้าก็ยังพอดำเนินไปได้ แต่การค้าของตัวท่านเองมักจะเจอเรื่องจุกจิกค่อนข้างเยอะ รวมถึงบริวารมักจะทำให้หัวเสียครับ สำหรับวาสนาในเรื่องความรักของลัคนาราศีกุมนั้นสำหรับท่านเองที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองจะเดินร่วมกับดาวพระราหู ลัคนาราศีกุมต้องระวังขัดแย้งกับคู่ครองบางทีความรักไม่ราบรื่น บางท่านคู่ครองเจ็บป่วยสุขภาพไม่ค่อยดี คู่ครองมักขัดแย้งกับญาติพี่น้องของท่านได้ด้วย แต่พอครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ดาวคู่ครองจะเดินตรีโกณมาสัมพันธ์ถึงลัคนาราศีกุมครับ ในมุมนี้ถือว่าช่วงครึ่งเดือนหลัง คู่ครองก็จะอุปถัมภ์ส่งเสริมดีขึ้นครับ คู่ครองก็มักจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดบุตรหลานท่านมากขึ้น แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือไอ้เรื่องขัดแย้งกับคู่ครองนั้น บางทีก็ยังมีให้เห็นครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องหยุมหยิม บางท่านขัดแย้งกับเรื่องคู่ครองเพราะเรื่องบุตรก็เป็นได้ครับ สำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้น หากท่านรักใครชอบใครสักคนหนึ่งจะรักใครจีบใครสักคนหนึ่งช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นก็จะเป็นช่วงที่ท่านนั้นมีโชคทางด้านความรัก โดยมากคนที่ต้องโฉลกมักจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน คนรู้จัก หรืออาจจะเป็นคนที่อายุอ่อนกว่าก็ได้ครับ สำหรับลัคนาราศีกุมนั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ